โอ้ไปอีกแล้ว
จะหนูจับจับก็คนจับด้วย
หุ่นยนต์ผ่านไปอีกแล้ว
เจ๋งมากเลยอะ
หุ่นยนต์ผ่านไปอีกแล้ว โอ้หุ่นยนต์ไปอีกแล้ว ไปส่งโต๊ะอื่นแล้วไม่ bye bye หน่อย ไปแล้ว ฮะ
ไม่ได้จับ
ไม่ได้จับเลย สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็รับน้องมายกลับมาจากโรงเรียนนะครับ ก็เลยพามากินกันที่ เอ็ม เค เซ็นทรัลมหาชัยนะครับ ที่นี่เขามีหุ่นยนต์ด้วยนะเดี๋ยวน้องๆลองมาติดตามกันนะครับ
นี่ที่นี่นะครับ ที่เซ็นทรัลมหาชัยนะ เวลาเราสั่ง เอ็ม เค นะ เดี๋ยวเขาจะมีหุ่นยนต์มาเสิร์ฟอาหารให้ น้องไม้ก็ตั้งหน้าตั้งตารอเลย
กินเยลลี่รอเยลลี่กัมมี่
กินเยลลี่รอ ตอนนี้นะครับ น้องไม้กับแม่จ๋าก็เลือกเมนูกันอยู่นะครับ
เลือกกันอย่างขมักเขม้น
เป็นหน้าจอทัชสกรีนแบบนี้ เอาไหนแม่ แม่เลือกไป น้องไม้เอาอะไรลูกน้องไม้ดูดิ ไม้แบบไหน น้องไม้แบบไหนลูกน้องไม้คิดไป
ไม่เลือกอีกเอาไหนอีก อันนี้แม่เลือกแล้ว อันนี้นะคะเนื้อไก่นะคะลูก
อ๋อน้องไม้เอาเอาไก่ อ่า
นี่
ไหนนี่เหรอ
หมูนุ่มอ่ะโอเค
ก็เลย เอาอะไรอีก
เอาอะไรอีกนะแม่หมูนุ่มแม่ชอบแม่ชอบแม่ชอบ
เอาด้วย
ส้ม
โอเคเดี๋ยวแม่จับแม่จับเอาอะไรอีก
โอเค อ่าน้องไม้เอาไหนอีก
เอาบะหมี่ไหมน้องไม้ชอบบะหมี่
นี่เหรอ บะหมี่โอ้บะหมี่มั่งบะหมี่
ละกินข้าว
อ่าเอาข้าวด้วย
นะ หนูจะกินข้าวเหรอ
เอาเอาข้าวใส่นี่เอานี่
โอเคโอเค
เอามาใส่นี่เอานี่ใส่เลนดี้
เอาใส่ไหน ใส่เยลลี่โอ้ย เราไปซื้อเยลลี่อะไรมาลูก
ตรงนู้นนี่อ้าว
เหรอ
นี่ไงเรนดี้มีไข่ข้างหน้าเลย
โอ้เยลลี่ ให้น้องไม้กิน
วิตามินกัมมี่
อืมอ่ามาเรามาเลือกเมนูกันต่อ
น้องไม้เอาข้าวจากผัดเนี่ยเวลามาก็ต้องสั่งอันนี้นะคะ
ข้าวผัดใช่ไหม
ใช่
ข้าวผัดจักรพรรดิ
อันนี้เป็นข้าวอบทรงเครื่องจักรพรรดิ
อ่า หิวไหมหิวไหม หิวแล้ว ทำหน้าตาหิวไง โอ้โห นี่ข้างหลังน้องไม้ก็เป็นแมงกะพรุนนะครับข้างหลังน้องไม้เป็นแมงกะพรุนไม้ไหนว่ายเป็นแบบแมงกะพรุนดิ ว่ายเป็นแมงกะพรุนเลยควันก็นี่ไงหุ่นยนต์มาแล้ว โอ้หุ่นยนต์เป็นแบบนี้ นี่โอ้โหหุ่นยนต์มาเติมใช่ไหม
ลุ้นอะลุ้นว่าคันไหนจะเป็นของเรา
ใช่ไหมไม้
นั่นของเรา
อ๋อยังไม่ใช่หรออ๋อ
นี่ของโต๊ะเรามาแล้ว อันนี้เราเลขโต๊ะสามสี่ละเราจะมีขึ้นที่จอแบบนี้นะคะ ป่าต้องกดที่หน้าจอด้วย ต้องกดที่หน้าจอด้วย
ตรงนี้ใช่ไหม
กดที่หน้าจอเลยค่ะใช่ใช่น้องเขาบอกอยู่
กดตรงนี้นะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายไหมน้องไม้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs> ขอบคุณเปล่าขอบคุณยังคะ
อ่าหลังจากที่หุ่นยนต์มาเสิร์ฟของให้น้องไม้นะครับตอนนี้แม่จ๋าก็ใส่ไปเลย มาช่วยกัน ไปช่วยแม่ใส่อะ โอ้น่ากินน่ะ หอมมาก อืมหิวไหมไม้หิวยัง โอ้โห <laughs> หิวทำหน้าไงทำหน้าไง โอ้หุ่นยนต์ไปอีกแล้ว ไปส่งโต๊ะอื่นแล้วไม่หุ่นยนต์ผ่านไปอีกแล้ว
เจ๋งมากเลยอะ
หุ่นยนต์ผ่านไปอีกแล้ว
ไม่บอกพี่เขาเก่งมากเลยขยัน
อืม เดินทั้งวันเลย โอ้ไปอีกแล้ว
พี่จะนอนก็ก็ก็คนจับด้วย
โอ้เกือบโดนเกือบจับโดนเลยเหรอ เกือบจับโดนเลยใช่ไหม
ก็คนจับ
โอ้ ไม่หุ่นยนต์ผ่านไปข้างหลังแล้ว หุ่นยนต์ โอ้ไปอีกแล้ว บ๊ายบายหน่อย ไปแล้ว ฮะ
ไม่ได้จับ
ไม่ได้จับเลย น้อยไม่จับไม่ทันเลย